อาไม้ถามก่อนค่ะละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ สนุกมากค่ะ คือจริงๆแล้วที่ติดต่อมาแล้วแบบตกใจชื่อผู้กำกับก่อนเป็นอันดับแรก คุณบอยถกลเกียรติรีบรับเลยค่ะ โดยที่แบบว่า ยังไม่ต้องอ่านแบบ screenplay หรือว่าเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยแบบตอบรับก่อนเลยอันดับแรก
เพราะเห็นว่าเป็นพี่บอยเราก็ตัดสินใจรับเลย
ใช่
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีข้อแม้เลยค่ะ
พอได้ทำงานกับพี่บอยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มายรู้สึกว่าเหมือนมายได้พัฒนา skill การแสดงไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่พี่บอยอ่ะคือสไตล์การกำกับของพี่บอยอ่ะเขาจะปล่อยให้เราเนี่ยคิดแบบตัวละคร เหมือนเขาก็จะเหมือนค่อนข้างที่จะอิสระเวลาที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราได้แบบคิดตามตัวละครว่าเราจะเล่นยังไงจะแสดงแบบไหน acting แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปตาม direction ที่เหมือนพี่บอยเขาตีกรอบไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาอธิบายเหตุผลให้เราฟังอีกที
เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้างคะไมค์
เรื่อง
ในบทที่เราได้รับ
ค่ะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนแบบ มีความคิดที่ซับซ้อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูสวยขึ้นหรือเปล่าคะพอเราได้รับบทเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดูแบบสุขุมขึ้นนะคะดูแบบตามวัยจริงๆอันเนี้ยปกติเล่นแบบ under age ตลอดเลยค่ะ
สวยขึ้นเพราะรับบทนี้หรือว่าสวยขึ้นเพราะว่า ยังไงคะ
<laughs> อ๋อจะเป็นเจ้าสาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
หนึ่ง
<laughs>
<laughs> อู้
ยังไงบ้างเพราะว่าสายฟ้าและบ้างหลายคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ที่จดทะเบียนใช่ไหมคะ
ใช่จดทะเบียน
คือจริงๆจดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ 19 ธันวา แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันแบบสมมุติถ้าเราจดแล้วเราลงเลยอ่ะกว่าจะถึงงานวันแต่งก็คือ 19 ธันวาอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบจะลงช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดี วันที่เราลงรูปลงวิดีโออะค่ะ มันเป็นวันครบรอบที่เขาขอเราแต่งงานพอดี ก็เลยถือโอกาสลงแปะท้ายคลิปนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อน moment ตอนที่เขาขอแต่งงานหน่อยได้ไหมครับว่าวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หูดับไปหมดเลย <laughs> วันนั้นจำอะไรแทบไม่ได้ดูจากคลิปอย่างเดียวเลยค่ะ
ก็คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์เรา
ไม่รู้แต่มี sense ว่าอาจจะเป็นทริปนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆร่วมวางแผนไหมคะหรือว่าไปกันสองคนเลย
ไปกับครอบครัวไปกับคุณแม่เขาด้วยค่ะ
อ๋อทางครอบครัวรู้ไหมคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ของมายแต่งงาน
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าอ๋อไม่มีเลยค่ะพ่อแม่เราไม่รู้เลยเขาไม่ได้โทรไปบอกพ่อกับแม่เราด้วยค่ะก็คือเหมือนคิดไม่รู้ว่าเขาบอกเขาเตรียมการประมาณเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคือจะไปที่นี้แล้วมันแบบสวยแล้วแบบนานๆทีจะแบบได้ไปที่สวยๆแบบนี้ก็เลยถือโอกาสแบบขอไว้ก่อนเลยแล้วเหมือนเขาคงกลัวมันจะรั่วหลุดมาถึงเราเขาก็เลยไม่บอกใครเลยแม้กระทั่งพ่อแม่เรา
มันมีจุดไหนที่ทำให้เราแบบรู้สึกได้ว่ามันมีเซนส์ว่าเขาจะขอแต่งงาน
เพราะว่าองค์ประกอบของคนที่ไปทริปด้วยกันมันพร้อมมั้งคะหนึ่งคือ มีช่างภาพไปด้วยสองคือมีคุณแม่เขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าหรือจะทริปนี้หรือเปล่าแต่เอาจริงๆก็เตรียมตัวเกือบทุกทริปที่ไปกัน
แล้วตอนที่เขาคุกขอเราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอะไรกับเราไหมคะ
<laughs> ค่ะ
หรือว่าเราหูดับ
หูดับไปหมดเลยค่ะจำไม่ได้
หรอแต่เราตอบตกลง
จำไม่ได้ ไม่ได้ตอบด้วย <laughs> เขาต้องแบบ จับมือเราแล้วก็มันแบบมันใกล้ๆกลางๆนิดนึงตอนแรกจะใส่แหวนก็ใส่ผิดข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออกันไปหมดเลยวันนั้นค่ะ
เราจะได้มีโอกาสเห็นคลิปไหมคะก่อนแต่งงาน
ค่ะลงไปแล้วคือจริงๆไม่มีคลิปค่ะเพราะว่าตากล้องไปแค่คนเดียวมันก็เลยจะเป็นแค่แบบเหมือนภาพนิ่งเป็นช็อตๆแล้วเอามาเรียงเป็นเหมือน stop motion อะไร
ก็คือเซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์จริงค่ะ
แล้วย้อนกลับมาตอนที่จดทะเบียนสมรสตอนที่จรดปากกาค่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอะ
ค่ะ ก็เป็นความรู้สึกอะไรที่ใหม่ๆ <laughs> เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันค่ะก็ จริงๆแล้วที่จดทะเบียนวันนั้นนะคะคือจริงๆฤกษ์ที่ควรจะแต่งงานจริงๆฤกษ์ที่ดีทั้งสองคนอ่ะมันเป็นธันวาปีที่แล้วแต่ถ้าสมมติแบบเลื่อนมาปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดวงคนนี้จะแบบว่า drop กว่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆปีที่แล้วมันจะ perfect มากเราก็เลยถือฤกษ์ในการจดทะเบียนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเอาฤกษ์จดทะเบียนไป
แล้วความรู้สึกของ แฟนเราล่ะคะ
ค่ะจริงๆก็เหมือนเดิมนะคะถ้าถามว่าหลังจดไปแล้วรู้สึกอะไรแตกต่างบ้างอะไรเงี้ยแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้เรียกสามีได้หรือยังคะ
ได้ยัง <laughs> ได้หรือยังอ่ะ
ๆได้ไหมคะได้เลยไหม
ได้แล้วก็จดทะเบียนแล้วก็เอกสารพร้อมแล้วก็อาจจะเรียก
อ่าอ่า ตอนนี้เวลาเรียกแทนกันเรียกว่ายังไงบ้างคะมาย
<laughs> ค่ะเรียกยู อะไรเงี้ยยู
เออ
มีแบบเรียกคุณสามีค่ะอย่างนี้ไหมคะ
เขินเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยมีแบบแซวๆบ้างหลังจากจดทะเบียนไปแล้ว
เพื่อนๆเราว่าไงบ้างคะหลังจากที่
ดีใจค่ะเพราะว่าเราไม่ได้บอกใครมากด้วยตอนที่จดทะเบียนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็รู้พร้อมกันวันนั้นที่เราลงคลิปไป
แล้วแฟนของเราก็คือปีนี้ใช่ไหมคะธันวา
ใช่ค่ะใช่
จัดการเตรียมงานยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมตอนนี้
โอ้ตอนนี้แบบว่าหัวหมุนมากเลยค่ะแต่ก็โอเคพยายามทำให้ดีที่สุดโชคดีที่แบบว่าเราก็มี organize ที่เป็น wedding planner อะไรมาช่วยเยอะค่ะแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายๆคนให้คำปรึกษาเยอะมากจากผู้แบบมีประสบการณ์หลายๆคนเลย
ฤกษ์งามยามดีวันนี้เท่าไหร่คะเดือนธันวา19
19 ธันวาใช่ค่ะก็คือเป็นวันที่จดทะเบียนปีที่แล้วก็จะตรงกับวันแต่งงานปีนี้พอดี
ก็เป็นวัน 19ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ19
ก็เป็นเลขมงคลของเราด้วย
อืม เรียกว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งปุ๊บพร้อมมีทายาทเลยไหมคะ
อืม <laughs> คือจริงๆปีหน้ามันเป็นปีม้าใช่ไหมคะแล้วแฟนสามี <laughs> แฟนก่อนละกัน <laughs> แฟนเกิดปีม้าพอดีเขาก็เลยเหมือนอยากมีลูกที่อยู่ในปีเดียวกับตัวเองก็เป็นปีม้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมพร้อมยังไงอ่ะเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้เจ้าสาวแล้วก็เป็นแม่คนเลยอะไร
ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะเน้นธรรมชาติอย่างเดียวเลยค่ะเพราะแบบเหมือนคนแรกเราก็อยากให้อะไรที่มันเป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุดเลย
เออ
แฟนน้องมากี่คนคะ
เอออีก
<laughs> ก็
สี่
โอ้ จริงๆจริงๆอยากได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะแต่ด้วยความที่แฟนก็อยากได้ธรรมชาติด้วยก็เลยแบบอาจจะลองสักหนึ่งท้องสองท้องดูก่อนว่าสมมุติถ้าผู้ชายสองท้องปุ๊บท้องที่สามจะไหวไหมเผื่อจะฟลุกมีผู้หญิงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเราลองนึกภาพตอนเป็นแม่
ค่ะ อืม
ออกไหมคะ
อ๋อค่ะเพราะทุกวันนี้ก็เลี้ยงหมาสามตัวเหมือนกันเพราะเราก็เลยรู้สึกว่าใช่เราก็เหมือนแบบได้ซ้อมมาอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคน energy เยอะถ้าก็มีแต่คนบอกว่าเวลาเลี้ยงลูกอ่ะมันต้องใช้ energy เยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะพร้อมนะเพราะเรารับมือกับหมาดื้อๆสามตัวได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกวันนี้ก็เลี้ยงหมาเหมือนเลี้ยงลูกเลยค่ะ
ด้านคุณสามีเองก็คือเตรียมพร้อมที่จะ มีลูกแล้วเหมือนกันเป็นคุณพ่อแล้ว
เขาก็รักเด็กเขาก็อยากมีลูกอยู่แล้วค่ะ
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
เดี๋ยวกลับไปเร่งเลยไหมคะ
<laughs> ยังค่ะ
อ๋อยัง
ขอแบบผ่าน after party ไปก่อนเพราะว่าตั้งใจจัดมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตกันถ่ายรูปหน่อยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวขอแยกเดี่ยวหน่อยนะเก็บตรงกลาง
ได้เลยได้จ้ะ
แยกเดี่ยว